สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาทุ่งนา มาปิ้งมาย่างพี่น้อง ไอ้สีดาเพิ่นว่าเพิ่นบ่กินปลา ข่อยก็อยากกินปลา สองเฒ่าสองใจพี่น้อง บ่อยากกินปลา เพิ่นว่าปกติแล้วก็บ่กินดอกหว่า แต่ว่าข่อยอยากเนาะ ก็เลยว่า เอาเจ้าปิ้งไส้กรอกให้ปิ้งเอาเองกะดำว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ยืนเฝ้าอยู่ก็ยังให้มันไหม้มันดำ เพิ่นย่างไส้กรอกเพิ่นพี่น้อง ข่อยก็ปิ้งปลาข่อย เดี๋ยวไปกินนำกันพี่น้อง ปกติไอ้สีดาลาวบ่กินปลาเด้อ แต่ว่าลาวสิซีมนำบ่ ตบท้ายพี่น้อง ข้าวต้มผัด แต่ว่าเอามาปิ้ง ปิ้งเฮ็ดเป็นข้าวเหนียวปิ้งพี่น้อง ปิ้งหอมๆกรอบๆ Serviette, bitte.
Ja, hast du alles. Serviette, Gabel, alles liegt doch hier für dich. Messer, Gabel, Serviette. Hab ich dir doch gedeckt. Für dich.
Ja.
Nee, falsches Messer.
Ja.
Gabel, nicht? Agua, bisschen Gas.
มาพี่น้องมาห่อเมี่ยงปลา เมี่ยงปลา ไอ้สีดากินไส้กรอก ไส้กรอกไอ้สีดา ไอ้สีดาบ่กินปลาพี่น้อง ว่าสิต้มเส้นใส่ บ่ได้ต้มซ้ำพี่น้อง Guten Appetit.
Möchtest du was Brot? Danke. Auch. Kann mal den Fisch probieren.
Du hast gesagt, du isst nicht Fisch.
Doch, probieren. Ich esse keinen ganzen Fisch.
เว้าเพิ่นว่าบ่กินปลา บัดนั้นเพิ่นว่าอยากลอง
Mhm. Mhm. Mhm.
ที่แรกปิ้งว่าจะเอาเข้าไปกินบ้านพี่น้องว่าจะเข้าไปกินกับตำบักถั่ว ก็เลยสิคร้านห่อไปฮอดบ้านมันก็สิเย็นว่าซั่น อีหยังอีหยังก็มีหมดอยู่นี่ผักนางอ่างหญ้าก็อยู่นี่ว่าซั่นดอก ก็เลยกินอยู่นี่โลดพี่น้อง ที่แรกปิ้งจั่งว่าปิ้งแห้งโพดว่าสิไปกินกับตำบักถั่ว
Mhm.
Und?
Mhm. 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 Das ist lecker. Und viel Fisch dran. Mhm. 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 Gibst du mir noch ein bisschen Fisch von meinem Salatblatt? Du machst das ja auch, ne? So. Mhm. Lecker.
เห็นกินหยังก็อยากลอง เห็นกินหยังก็อยากลอง ปกติเลาสิบ่กินปลาพี่น้อง
<laughs> Eine Schwarzwurst.
Ein Schwuchtel.
Mhm.
Ein Schluck Rosé.
Ach, ein Schluck Rosé. In das Wasser oder ein eigenes Glas? Eigenes Glas, ne? Trink ich ja lieber.
Gibt genug Glas, oder? เพื่อนบ้านนี้หมดละพี่น้องค่ำ 2 ทุ่มแล้วเขาเจ้าเขามานอน
Komm, Serviette ist unterm Glas.
Mach Pause.
Pause?
Ja. Prost.
Prost.
ดี
Mhm.
กินบ่หมดดอกพี่น้อง สิแกะไปป่น ข้างหนึ่งยังอยู่ เดี๋ยวสิแกะแต่เนื้อมันไปป่นพี่น้อง เผาพริกเผาหอม
Mhm.
Bin fertig.
Mhm. Raus?
Ja. แซ่บพี่น้องหอมหอม เล็กอะ
Auch? Ich auch ein.
ไม่โพด ใส่มันดำพี่น้อง ใส่มันแก้ว มันเทศ มันเทศสีแหละ แซ่บพี่น้อง มัน แมงวันพี่น้องเอ้ย แมงวันตอมหัวปลาข่อย เดี๋ยวข่อยสิเซา มักมาแฟกฟิกยัง ไปกิน ปิ้งพริกปิ้งหอมไปใส่อันตำป่นปลาพี่น้อง ปิ้งบักพริกเผาหอม บักพริกน้อยเพิ่นบ่ได้เอาออกมานำ บักพริกแดง บักพริกเผ็ด เผาแต่พวกนี้ก่อน บักพริกอันนี้ไปคั่วเอาอยู่บ้าน